สวัสดีครับ ให้นักเรียนมาศึกษาเกี่ยวกับทิศ6นะฮะทิศ6เรียนดูตามรูปภาพนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าทิศทั้ง6เนี่ย ก็อยู่รอบๆตัวเรานะฮะ แล้วก็ ทิศทั้ง6มีความสำคัญต่อนักเรียนอย่างไรครับ เป็นหลักธรรมที่ก่อให้เกิดความสมานฉันท์นะฮะแล้วก็เกื้อกูล ระหว่างบุคคลต่างๆเพื่อที่จะ ไม่ว่าใครจะเป็นบุตรธิดาเป็นบิดามารดาเป็นศิษย์เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีหรือมิตรสหาย สามีภรรยานะครับและนายจ้างลูกจ้าง และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี อันนี้คือความสำคัญนะครับ อันนี้นักเรียนมีวิธีการจำนะครับนักเรียนก็ต้องจำง่ายๆคือทิศเบื้องบนนะ ทิศเบื้องบนคือพระสงฆ์ ทิศเบื้องล่าง คนงานลูกจ้างคนรับใช้ ทิศเบื้องหน้าบิดามารดา ทิศเบื้องหลังสามีภรรยา ทิศเบื้องขวาครูอาจารย์ ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหายนะครับ ครับให้นักเรียนครับเขียนเครื่องหมายถูก ลงในช่องว่างหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเครื่องหมายผิดนะครับลงในช่องว่างหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง ข้อ 1 หน้าที่สำคัญของพระภิกษุสงฆ์ก็คือการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วนำมาเผยแผ่แก่มวลมนุษย์ ข้อ 2 การรู้และเข้าใจหลักธรรมที่ถูกต้องนั้นจะต้องปฏิบัติตามหลักธรรมนั้นด้วย เหมือนครูสอนดนตรีต้องรู้และเข้าใจทฤษฎีดนตรี และต้องเล่นดนตรีให้ดีด้วย ข้อ 3 พระภิกษุที่ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอาจเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ดี โดยไม่ต้องสอนหลักธรรมด้วยวาจาเลยก็ได้ ข้อ 4 การจัดนิทรรศการช่วยให้พระพุทธ การจัดนิทรรศการนะครับช่วยให้ พุทธศาสนิกชนมีความรู้ความเข้าใจ โดยไม่ต้องไปศึกษาหลักธรรมจากหนังสือ ข้อ 5 วิธีการที่ดีที่สุด เพื่อให้เยาวชนเข้าใจบทบาทของตนเองและมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัวก็คือ การรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนา ข้อ 6 การกำหนด เวลาวันเวลาแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ควรใช้เวลาวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์ ข้อ 7 ผู้ที่แสดงตนเป็นพุทธมามกะเมื่อถวายเครื่องสักการะแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง ข้อ 8 คำสวดมนต์ครับ อิมินาสกาเลนะพุทธังปูเชมิ แปลว่าข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ ข้อ 9 ควรถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เมื่อพระให้ศีลและรับศีลจบแล้ว ข้อ 10 สุดท้ายนะครับ เมื่อพระสวด ยถาวริวหา ตัวแทนกรวดน้ำรินน้ำลงในภาชนะให้หมด ทั้งหมดมี 10 ข้อนะครับ